แล้วแต่ว่าคนไปเล่นพนันไงฮะ
ค่ะ
ค่ะ
งานนี้เป็นสาวคนหนึ่งไปเล่นพนันบอลโลกเขาบอกว่าเสียไปแล้ว สามแสน คิดสั้นคิดน้อยไปชิงทองสุดท้ายไม่รอดนะครับถูกรวบตัวดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันนี่ฮะทำทีเป็นลองนะนี่ฮะใส่เสื้อคลุมสีฟ้าเดินไปเมื่อสักครู่เหมือนไปส่องกระจกเนี่ยนะครับ
อืม
เลือกเส้นนู้นเส้นนี้ไม่ถูกใจสักทีปรากฏนั่นนั่น เดินตามลูกค้าคนอื่นออกไปเฉยเลยอ่ะอ่ะคุณผู้ชมดูภาพใหม่
ตีเนียน
อืม
ตีเนียนครับ
ค่ะ
ตีเนียนจริงๆนี่
เนี่ย เออ คือเหมือนจะไปดูกระจกเนาะ
ใช่
ว่าสร้อยสวยไหมอะไรแบบเนี้ย่แล้วแต่งตัวดีอ่ะเจ้าของร้านก็ไม่สงสัยอ่ะ
ใช ครับ เนี่ยหันขวาเดินตามก็ออกไปเฉยเลย เนี่ยฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองแห่งหนึ่งปากซอยโรงกรองน้ำประปาตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาชลบุรีนะครับ และสร้อยทองที่เลือกไปน้ำหนักสองบาท สบโอกาสพนักงานเผลอเดินตามลูกค้าคนอื่นไปเฉยไม่รอดนะครับ เคาน์เตอร์บอกว่าตอนนั้นเอาจริงหนูยังไม่รู้ตัวเลยนะเพราะว่าลูกค้าเข้ามาเยอะพอดีพอเธอรู้สึกตัวปุ๊บแจ้งความครับสภ.หนองขามมาเลยใช้เวลาสามสิบนาทีเท่านั้นรวบตัวกลับมาได้ ทำแผนวันเดียวกันเลยครับ จับกุมตัวนางสาวเมรินอายุยี่สิบห้าปีไปรวบตัวได้ที่ห้องพักนะครับ เจ้าตัวยอมรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริงสาเหตุที่ทำไปเพราะว่าติดพนันออนไลน์เสียพนันบอลโลกไปแล้ว สามแสน บาท
โอ้แป๊บเดียวเองนะสามแสนละโอ้นี่เล่นยังไงเนี่ย
ใช่ครับ สามแสน บาทเล่นหนักจริงๆ
โอ้โห
อืม
อืม
น่าจะหมดเยอะตรงพลิกล็อกเนี่ยแหละ
จริงหลายคู่ด้วยเนาะ
เออ
ค่ะ
ก็เลยก่อเหตุวิ่งราวสร้อยคอทองคำนะครับถึงแม้ว่าจะเดินออกไปก็ตามทีข้อหาตามกฎหมายก็คือวิ่งราวอยู่ดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์กลับห้องพักเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายไม่รอดครับคุมตัวมาทำแผนวันเดียวกันเลยแจ้งข้อหาโดยใช้ยานพาหนะวิ่งราวทรัพย์ส่งตัวดำเนินคดีครับ
ค่ะ อยากจะบอกคุณผู้ชมแฟนช่องแปดนะคะ
ครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง